มันสิอาจสิบ่ได้คือเก่าบ่ได้คือเก่า ผู้มีสองล็อกนี่จับจังซี่นี่นี่คือสองล็อกสิบเอ็ดคน ล็อกเดียวผู้นี้คันเอาก็เอาเลยคันบ่เอาก็ ก็ต้องมาจับกันนำผู้นี้มันต้องเป็นการยุติธรรมกัน ได้แล้วแต่ค่ะแล้วแต่แล้วแต่
มันมันมีล็อกเดียวครับ
เออ
อยากประมูลอีกล็อก
ได้ค่ะได้ได้ค่ะได้
เจ้าก็ต้องประมูลสมมุติเจ้าจังตลาดอะไรจังสี่เจ้าก็ต้องประมูลเอาจังสี่
สี่
สีฟ้านี่คือว่าง
แบบนี้มันว่าง
คือว่าง สีฟ้านี่ว่าง
เป็นตลาดที่ได้มาตรฐานมีความสวยงามนะคะตามมาตรฐานของตลาดสดนะคะซึ่งตัวนี้นะคะก็คิดว่า ผู้ค้าของพวกเราทุกคนนะคะซึ่งเป็นผู้ค้าที่ค้าขายอยู่เดิมนะคะมาเป็นระยะเวลานานนะคะกับพร้อมแล้วนะคะรู้จักนะคะและรู้จักหน้าค่าตาเพิ่นนะคะนำโดยท่านแรกนะคะท่านดรวัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์นะคะรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดค่ะ ค่ะ ท่านที่สองนะคะท่านสถิตศรีสงครามค่ะปลัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดค่ะ ผู้อำนวยการเพลดาพารังค่ะผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดค่ะ กับลูกค้าทุกท่านค่ะเรียนเชิญค่ะ
อาจจะ ลงลงแน่ตกแน่โอ้ได้ตกแน่กับพ่อฟังพ่อบอกอยู่ เอาตลาดมาก่อน ก่อนอื่นเนี่ย ผมต้องบอกกันว่า ตลาดร้อยเอ็ดเนี่ยผมขอยืนแล้วกันจะเห็นหน้าทุกคนทุกคนอยากเห็นหน้าผมเหมือนกัน ผมอยู่เทศบาลมายี่สิบแปดปี เห็นตลาดทุกตลาด เห็นตลาดทุกตลาดที่อยู่ในร้อยเอ็ดทั้งหมด นะฮะทุกคนบางคนมามาอยู่ตลาดหน่อยก็อยู่ผมรับราชการไม่รับราชการมาอยู่เป็นอยู่เทศบาลสิ ตอนนี้มีหลักๆอยู่ สี่ตลาดเนาะ ตลาดหนองแคน ตลาดสะท้อง ตลาดทุ่งเจริญแล้วก็ตลาดโต้รุ่ง ทุ่งเจริญเนี่ยกับโต้รุ่งเนี่ยมันอยู่หมู่เดียวกัน อยู่อยู่อีกฝั่งหนึ่งตลาดสะท้องตะกี้ว่าเป็นตลาดสะท้องดอกตรงหัวมุม ที่กำลังสั่งตลาดไฮโซสอง ผู้ใดมาจากหมู่อื่นต้องผมไปเรื่อยๆผู้ใดอยู่นี่ก็จะนึกภาพเป็นน้ำผมได้ ผู้ใดเกิดผู้ใดก็จะนึกภาพเป็นน้ำผมได้ ในตลาดมันเป็นสระ เป็นสระเป็นสระเริ่มเลยล่ะ เพิ่งเอาขยะเองไปถมๆใส่นั่นแหละ จากนั้นคือตลาดสะท้องเราก็เป็นที่ว่างที่โล่งที่อย่างมาก เทศบาลก็มันก็เป็นที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์เนาะเราหกหก เทศบาลก็เอ๊ะเห็นจังไหนจะได้ใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้ จะได้ขยับขยายตลาดได้ ถึงมารองรับหลัง ก็รองรับว่าเขาจะย้ายตลาดไฮโซตรงหัวมุมอ่ะเดี๋ยวเห็นตลาดไฮโซสองนี่ตอนนี้ตลาดไฮโซตรงหันเป็นตลาดดั้งเดิมของเขาเลยที่เลย เป็นตลาดที่มีแท่นสูงๆนั่งคือตลาดสะท้องนั่นแหละแท่นสูงๆขายของขายปลาขายทุกแนวอยู่เนี่ยฮะก็เป็นตลาดกับว่าใหญ่กับตลาดย่อมเต็มพื้นที่ แต่มันก็ขยับขยายไปข้างตลาดหายโศกกับเป็นตลาดสาสิม ซอยข้างร้านขายยาตลาดสาสิมตลาดสาทองที่ว่าอยู่ตรงนี้คือมันจะมีน้อยๆแค่เองมีกำลังสร้างเป็นศูนย์ผู้สูงอายุ ตลาดสินไทย ดั้งเดิมเป็นจังซั่นเลยผมเกิดมาก็เป็นจังซั่น ตลาดทุ่งเจริญผมเกิดมาก็อยู่หันหลัง เกิดคือเขาตลาดหนองแคนก็เป็นจังซั่น อ่ะบัดนี้มาถึงตอนหนึ่งว่าเอ๊ะเทศบาลจะอยู่จังซี่ได้จังไดเพราะว่าตลาดกะกะต่างคนต่างอยู่เนาะมีแขกเอาแขกไปตั้งขายคงทุ่งเจริญพร้อม ตลาดทุ่งเจริญเนี่ยแห่งตลาดเก่าแก่ร้อยเอ็ดพร้อมทุ่งเจริญกับหนองแคนกับหายโศก ตลาดเก่าแก่ตลาดตั้งแต่ผมเกิดจริงๆอาผมคนหนึ่งอายุตอนนี้แปดสิบแล้วเพิ่นก็ขายของอยู่ตลาด เพิ่นก็เป็นคนค้าขายอยู่ตลาดหนองแคน ก็พัฒนาโครงสร้างตลาดขึ้นมา ตลาดหนองแคนก็เฮ็ดโครงสร้างขึ้นมาก็เอาเอาผู้เก่านี่ล่ะให้สิทธิ์ผู้เก่านี่ล่ะ จริงๆพื้นที่เทศบาลนี่มันเป็นสัดส่วนเทศบาลนอกพื้นที่เทศบาล แต่ของเฮาเองเออเฮาให้สิทธิ์ผู้เก่าก่อนตลาดหนองแคนให้สิทธิ์ผู้เก่าก่อนแล้วผู้เก่ามาจากไสก็สำรวจไว้ก่อน สำรวจกันไว้ก่อนให้สิทธิ์ผู้เก่าก่อนตลาดหนองแคนนี่คือกัน ก็สร้างกันขึ้นมาสร้างกันขึ้นมาก็มีแท่นมีสองฝั่งก็ว่าไป แล้วมันมีอีกอันหนึ่งตลาดโต้รุ่ง ถ้าใครนึกภาพถ้าใครเป็นคนร้อยเอ็ดนึกภาพท่านผมแน่นอน อยู่ข้างอาชีวะ โต้รุ่งนี่ข้างอาชีวะมีทั้งขายของเข็นแผงมาขายตอนแรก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  เข็นแผงมาขาย มันก็หกละว่าไงมันก็ต่างคนต่างขายก็หกกันเลยเนี่ยมาจัดระเบียบยังไงดี ก็เลยย้ายโต้รุ่งเข้าไปอยู่ในตลาดทุ่งเจริญ แล้วแบ่งพื้นที่กันตลาดเช้าตลาดทุ่งเจริญตะกี้ตลาดทุ่งม่องตะกี้เอิ้นว่าตลาดทุ่งม่องตลาดทุ่งม่องขายยามมื้อเช้า ตลาดไอ้โต้รุ่งขายยามมื้อแลงก็แบ่งกันพักตัดกันตอนเที่ยง แบ่งกันคนละเจ้าของ ตลาดเช้าต้องขนออกตลาด ไอ้โต้รุ่งก็ต้องขนเข้า ก็เฮ็ดกันมา ตลาดหนองแคน บ่กล้าย่างเข้าไปมันโทรม ขายขายนำถนนขายนำฟุตบาทขายนำถ้าโอถึงทิศไปทิศตะวันตกของตลาดที่ว่ามันเป็นร้านขายสารพันแถวนั้นน่ะ ขายรอบตลาดเบิด เสียดายพื้นที่ตลาดตลาด กู้เงินมาเฮ็ดตลาดขึ้นไปไหม จากตะกี้ล็อกแต่ละล็อกเนี่ยล็อกล็อกก็บ่มีผู้ใดซื้อเพราะว่าบ่มีคนย่างในตลาดมีแต่ไปขายนำถนนขายนำถนน ตอนนี้ไปเมืองในตลาดหนองแคนจากตลาดหนองแคนคือตลาดบ่ายเนี่ย ถ้าไปนึกภาพออกตลาดบ่ายตั้งแต่บ่ายสามบ่ายสี่ไปตอนเช้านี่บ่มีคนดอกบ่มีคนค้าพร้อมบ่มีคนขายพร้อม ตลาดบ่ายขึ้นมา นั่นคือตลาดหนองแคนตอนนี้เนี่ยรอบนอกจัดระเบียบวัดว่ามีให้วางขายอันนั้น บัดนี้คือมาตลาดสะท้องเฮา คือผมบอกให้ฟังว่า ตลาดสะท้องแต่แท้เนี่ย มันจะมีอยู่ห้าหกตลาด อยู่แต่ละจุดแต่ละจุด หนึ่งตลาดไหโศกที่ผมเคยบอกไว้ ตรงหัวมุมบ้านวิลัก ตลาดเก่าแก่ดั้งเดิม สองตลาดสาสีมคือเส้น เส้นข้างบ้านอุดมพรขายยาขายยา สามตลาดสะท้องน้อยๆต่อกันน้อยๆคือถัดจากไหโศกก็ไปเบิ่งน้อยๆน่ะ ตลาดสินไทยตลาดสะท้องบริตลาดสินไทยก็คืออยู่ตรงข้าม อยู่ตรงข้ามเรียนไพโรจน์ แล้วแม่ค้าพ่อขายนี่จะถือผักมาขายน้ำหนาโรงพยาบาลหลักเมือง ถือผักมาขายตอนเช้าเนี่ยเราเพิ่นกลับมาขายในตีหนึ่งตีสองแล้วเพิ่นกลับสามโมง เก้าโมงสิบโมง ถือผักมาขายรอบตลาดรอบโรงพยาบาลหลักเมืองรอบหมด ฮอดมาฮอดโรงเรียนวัดสะท้อง หน้าโรงเรียนวัดสะท้องก็มีพ่อค้าแม่ขาย ที่เอาผักมาจากพันละวี ที่เอาผักมาจากที่นึงอาจจะนั่งอยู่ในนี่นะ ว่าเอาจังสันเฮาพัฒนาตลาดซะ ก็คิดในใจว่าเฮ็ดจังไหนกับกับจุดรวมๆสี่ห้าหกตลาดจังซี่ ก็เลยไปกู้เงินมาสร้างตลาดสะท้องเนี่ย อ่า ความไปความมานะกู้เงินสร้างตลาดสะท้อง สร้างอาคารอยู่เริ่มต้นสร้างอาคารอยู่สองอาคารอาคารใหญ่อาคารหนึ่งเราไปฝากของจอดรถอย่างเดียวเลย แต่แน่นอน เขามาจอดรถแล้ว หลายคนนั่งในนี่ จอดรถอาจจะมาจากตลาดเออจะมาจากนาเวียนวัดสะท้อง อาจมาจากตลาดหลายหม่อง จอดรถได้นี่ก็ไปจอดได้ห่างเพราะว่าผมไม่ให้จอดแล้ว อยู่หน้าวัดสะท้อง มันว่าเป็นระเบียบก็ไปจอดในห้างแทน จอดในห้างเขาก็จอดรถนี่แล้วมันก็เป็นล็อกจอดรถธรรมดา เขาก็เปิดท้ายขายของน้ำซะ ก็อารมณ์ก็ด้วยให้กัน ที่ไปที่มาก็อารมณ์ก็ด้วยให้กัน ตั้งแต่ต้น จริงๆมองมองยังมองจอดรถ ตั้งแต่ต้น ก็คือจอดรถเปิดท้ายขายของขึ้นขึ้นหน้าโรงเรียนวัดสะท้อง บ่มีดอกบอกจอดมึงหรอกว่างของข้างๆว่างของข้างๆบ่มีดอก มีแต่ไปขนของจากพาราวีมาเปิดท้ายขายของขายส่งขายหยังก็ว่าไป เปิดท้ายเปิดท้ายขายของเปิดท้ายขายส่ง ก็ดีเนาะไผ ผมก็เอาพากันอารมณ์อร่วยกันเออมาจอดซะ บางเพิ่นบางหม่องตะกี้ไปพาราวีเพิ่นก็เก็บตังค์ บางเทื่อพาราวีก็เต็ม ก็มานี่บ่ว่ากัน ซอยกันได้ ซึ่งจริงๆเนี่ยว่าง่ายๆว่า เป็น ถ้าดั้งเดิมเหมือนแต่ผมเนี่ย ผมว่านางนี่เนี่ยจะ บ่หลายคนปานไหนดอกก็ดั้งเดิมอยู่ในผมที่ผมบอกมานี่ ก็ซอยกันได้เพราะว่าเอออันใดเทศบาลซอยได้ก็ซอยได้ ก็บ่ได้มาเก็บค่าเช่าเก็บแต่ค่าขยะก็ว่าไป มาพันละวีเพิ่นเอาพันละวีตะกี้เนาะตะกี้พันละวีเต็มเด้ฮะ หาหม่องเช่าเพิ่นก็ว่าได้ เพิ่นก็เก็บราคาพร้อมเอกชนเนาะเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็สามารถตั้งกติกาเพิ่นได้ก็มาอยู่นี่ก็มาเช่า จนค้าขายมาถึงปัจจุบันเนี่ย เลยเป็นขยับขยายกันเลยจากหม่องจอดรถขั้นเดียวเริ่มต้น ก็เลยคุยกันว่าไง อาจจะเซ็งต่อกันได้อย่างแน่ซึ่งเป็นเป็นพื้นที่เทศบาลหมดพื้นที่หม่องจอดเจ้าก็บ่ได้ว่าหยังกัน ก็ซอยกันทำมาหากินผมกับพ่อค้า ผมก็ขายของผมก็ขายรถ แต่ว่าได้ขายในตลาดคือเฮาบ่ต้องห่วง ก็ซอยเหลือกันย้ำนะมันเป็นพื้นที่ของพื้นที่จอดรถทั้งนั้น เราหกสิบห้าไร่หกสิบสามเห็นเห็นหนังสือหกสิบสามไร่หกสิบสามไร่ ผมบอกให้ตอบตรงนี้กันว่าเป็นอย่างนี้ไร่ซื้อยังมีหกสิบห้า ไร่ซื้อของมีเห็นหนังสือขึ้นมาเป็นคือหกสิบสาม หกสิบสามมาจากไสหกสิบสามมาจากผมไปสำรวจให้ทีมงานของผมเนี่ยไปสำรวจทั้งหมดสำรวจหรือว่าไปสำรวจมือสองมือเนี่ย ผมไปเมืองว่าเป็นปีสองปีสามปีไปถ่ายวิดีโอไว้ว่ามาขายแท้บ่ ไปถ่ายรูปไว้แต่ละคน เป็นมาบอกสามปีสี่ปีหรอ แล้วมาสุดท้ายก็มาเก็บตกอีกว่าเป็นยังไง ก็ได้หกสิบสามไร่จากไผ่ผู้เขียนหนังสือมาถึงเนี่ย หกสิบสามไร่ อีกสองไร่มาจากไสติ อีกสองไร่ จริงๆมาก่อนเฮาอีก อีกสองไร่นี่เพิ่นอยู่หม่องตลาดหายโศกสองเนี่ย เรามันจะมีทางเชื่อมตลาดหายโศกสองเป็นถนนไปตลาดสิไอตลาดข้างซอยข้างบ้านอุดมพรเภสัช เพิ่นมีบ้านตรงหันพร้อมอีกสองไร่ ทุกตลาดอยู่ในหัน บอกก่อนผมมาเฮ็ดงานอยู่เทศบาลผม ก็เป็นหกสิบห้าไร่ ไร่ซื้อ อยู่ในห้องเหมือน ถ้าว่าไร่ซื้อหกสิบสามคนเดี๋ยวเห็นถ้าว่าแมนนี่บอกผมเลย ผู้นี้ว่าแมนนะครับกระซิบบอกผมก็ได้ซิบบอกผมก็ได้ ผู้นี้ว่าแมนผู้นี้ว่าแมนบอกเลยผมจะตัดออกทันที อันเกินนี้ผมมีอะไรสำรวจแล้ว เราเป็นอย่าง อยู่ซื่อๆเนี่ยบ่มองจอดรถเป็นมองให้เขาขาย ผู้เงินมาทางอยากให้มีภาพที่ที่จาก จากเขากับว่างขายตามหมองจอดรถเนี่ยให้เหมาะสมกับตลาด ถาวรถาวรมาไหนอยู่แล้ว ก็เลยไปหาเงินมาเนี่ยทั้งกู้ทั้งขอเงินมาม่านของมาสั่ง สร้างตลาดตรงนี้ขึ้นมา เพื่อรองรับให้มันเป็นสัดส่วนที่ชัดเจน ให้ทุกคนได้มีสิทธิ์มีพื้นที่ตรงนี้ซั่วลูกซั่วหลาน
ที่เคารพครับ สิ่งที่ท่านได้นำเรียนมาอารัมภบทมาตั้งแต่เริ่มนะครับ ตั้งแต่เริ่มหัดถีบจักรยานใหม่ๆแต่สินขาดพุ่นละตั้งแต่พากันขายเฮ็ดขายของ ตลาดหายโศกตลาดโรงเรียนไพโรจน์ตลาดนาวัดชัดท่อง ผมเป็นน้องใหม่คนเมืองอุดรครับก็อยากพัฒนาเมืองโดยได้หุ่งเฮืองที่กันผมก็มาแต่เปิดไทยทั้งเศรษฐกิจพันไรล่ะครับหลายๆพ่อค้าแม่ค้าทุกคนอยู่นี่ก็เป็นชั่วลูกชั่วหลานกัน ปู่ย่าตายายตายกันนี่หลาย อันมากว่าได้ก็หลายครับ ก็ คือจังชันร่องว่านะครับประเด็นที่เขามามือนี้นะครับ ผมก็อยากรู้ว่าทางเทศบาลกำหนดก็เป็นนิมิตหมายนะครับที่เป็นเมตตาให้เฮามีที่เป็นของเจ้าของเจ้าของตัวลูกตัวหลานคือเป็นว่าผมไม่ผมได้รับได้รับความเมตตามาโดยตลอดนะครับจากผมค้าค้าขายอยู่ นี่ก็ประมาณ โอ้หลายปีแล้วครับตั้งแต่ตลาดวัดจะต้องมันเป็นสระอยู่คือว่าน่ะ ผมไปแย่งขายเพิ่นอยู่หนังเรียนวัดจะต้องเดี๋ยวมันก็ไล่เดี๋ยวมันก็ไล่นะครับสมัยนั้นมันที่เชื่อมโยงกับโรงเรียนพโยชน์ อันนี้ผมขอยุติน้ำเรียนเรื่องพื้นที่นะครับ ผมว่าให้ลงประเด็นเนาะ หารือ การจัดการตลาดชาท่องแห่งใหม่หลังที่สามและจับฉลากเพิ่นว่า แผนขึ้นมากกล้าได้ครับ แบบตลาดวัดจะทองขึ้นมากกล้าได้พี่น้องเซี่ยวผมขอไม่ว่าให้อยู่ในความสงบซะก่อนฟังนโยบายเพิ่นว่า นะครับ ถ้าพื้นที่ตลาดวัดจะท่อง สิเป็นโมเดลแบบอยู่ข้างหน้านะครับ ผมมาเจ้าตลาดวัดจะท่องก็คงอพยพไปไซบีเรียอีกคือเก่าล่ะครับ แม่นบอก ถ้าพื้นที่มองนี้ถ้าโมเดลออกมาแบบนี้เป็น ตลาดขายกิฟช็อป ลาบเป็ดปิ้งไก่เข่าจี้ปลาแดกปลาล่า ซื้อผักมาเทละถุงหาตามาเทละ คูหาลังคนบ่มีพ่อคูโคตรมาจังสีสนองตอบความต้องการของพ่อค้าแม่ค้าเรานั้นได้ครับท่าน ถ้าเป็นแบบแผนแบบนี้นะครับ ที่ผมว่าในน้ำเลียนได้รายละเอียดนะครับ ขอเกินอีกนิดน้อยนะครับเนาะขออนุญาตเวลาเขาง่ายกับว่ากินหรอก ปัจจุบันนะครับณตั้งแต่อดีตมาปัจจุบันเนี่ย มีสิบกว่าปีนี่การค้าขายรูปแบบขายส่งครับทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยครับ ทุกจังหวัดนะ ยกตัวอย่างครับในจังหวัดเออร้อยเอ็ดนี่นำเข้ามาขายในจังหวัดสะท้องทุกมือมีรถบรรทุกสิบล้อหนึ่งคัน ขนส่งมาจากตลาดจังหวัดขอนแก่นน้ำหนักรวมเนี่ยสิบตันถึงสิบหกตันต่อมือ นะครับ รถบรรทุกหกล้อนี่ครับย่างหน่อยแปดคัน บรรทุกพืชผักจากขอนแก่นโคราชอุบลลมสัก ครับ อย่างน้อยๆก็บรรทุกมาเจ็ดถึงเก้าตันเกินครับ ทุกวันนะครับนี่คือปัญหาของพ่อค้าแล้วรถบรรทุกน้อยครับรถเล็กหน่อย ที่รอดบรรทุกพืชผักจาก พื้นที่ต่างๆอุบลมั่งกาฬสินธุ์มั่งขอนแก่นมั่ง รวมถึงศรีสะเกษที่น้ำท่วม รวมถึงสกลนครครับ รวมถึงโคราชครับ รวมถึงชุมชนเล็กๆจากวิสาหกิจกลุ่ม ต่างๆนะครับจากร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ นะครับ สกลนครเช่นจังหวัดร้อยเอ็ดครับอำเภอจตุรพักษ์พิมานเป็นแหล่งปลูกหอม หอมบ้านเฮาเอิ้นหอมก่อน ต้นหอมภาษากลางเนาะบ้านหอมที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดร้อยเอ็ดบ้านดงแดง หลายร้อยไร่ต่อปีครับท่าน ครับเป็นแหล่งเพาะปลูกแตงกวาที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับมีพื้นที่การเพาะปลูกก็หลายร้อยไร่ต่อปีครับท่าน เขาก็นำสินค้าพวกนี้เข้ามาสู่ตลาดวัดสะทองแห่งนี้นะครับจึงมีพ่อค้าแม่ค้าทุกวันนี้โอ้ย จะแหลกไปใช่อีกละ มันยามเนาะขออนุญาตอย่างอำเภออาจสามารถครับพี่น้องอำเภอตะวันบุรีเป็นแหล่งที่เพาะปลูกฟักทองมะเขือขาวพืชผักต่างๆเนี่ย ประมาณร้อยกว่าไร่ครับท่าน จะว่าร้อยกว่าไร่ร้อยร้อยกว่าไร่ก็ได้ ส่งทั่วประเทศและนำเข้าอีกส่วนหนึ่งคือตลาดวัดสะทองนะครับ และอีกใกล้ๆของเรานี่ครับ นับว่าเบิงมองเพิ่นน้ำท่วมนี่ครับศรีสะเกษเพิ่นก็นำหอมมาขาย ตลาดวัดสะทองเขาเด้ ใกล้ๆห้องอำเภอเสลภูมินี่ครับปลูกแบบพริกแรงเกพอสมควร แล้วนำมาขายนี่แหละครับตลาดวัด นำมาขายตลาดสะทองระบาดมู่ตลาดทุ่งม่องมู่ตลาดบางแท่น มู่ตลาดนี่ก็ นี่ยังอีกเหรอครับ ตลาดนัดทั่วไปในหมู่บ้านก็มารับซื้อจากตลาดวัดสะทองนี่ ผักกาดหอมสลัดกับบ้านเฮาเพิ่นสิปลูกได้ก่อนหมู่พี่น้อง โอ้ยที่ใหญ่คือกันละพรชัยพะนะ เป็นปากมากหรอวะ นะครับ